สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสิพาไปเบิ่งเตาเผาถ่านนะคะ เตาเผาถ่านพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่ง YouTube พี่น้องเพิ่นเบิ่งจาก YouTube แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเพิ่นว่า คือปกติเฮาสิเห็นแบบเตาเผาที่เกี่ยวกับดินก็จะมีเตาอบแล้วก็เตาผิงเนาะค่ะ เตาแบบเตาอบนี่ก็คือเพิ่นสิเอาดินเหนียวมาปั้นขึ้นแม่นบ่พี่น้อง ปั้นขึ้นเป็นรูปทรงแบบเป็นอันนี้ไว้แบบแล้วก็ขุดลงแม่นบ่ บัดยามสิเผาจั่งซี้เอาไม้ใส่แล้วก็ต้องเอาดินมาลวดแม่นบ่คะ แล้วก็เตาผิงนี่ก็คือกองไม้ไว้แล้วก็ขุดดิน ขุดดินถมนะคะ แต่ว่าตัวนี้พ่อเพิ่นว่าบ่ต้องเล่นดินหลายเทื่อจั่งซี้นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งจาก YouTube เพิ่นเอิ้นเตาปอกซีเมนต์ เพิ่นว่าเพิ่นภูมิใจในผลงานชิ้นนี้เพิ่นแฮงนะคะ <laughs> บัดนี้มาเห็น เออ มันก็หน้าตาแปลกๆดีนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งนะคะ อันนี้เพิ่นก็ทดลองเฮ็ดคือกันนะคะ เพิ่นเห็นใน YouTube เพิ่นก็เฮ็ดนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ ไปเบิ่งเตาเผานะคะ เตาเผาถ่าน พ่อเพิ่นเพิ่งเฮ็ดแล้วก็เพิ่งลองเผานะคะ รูปทรงแปลกๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งมันเป็นจั่งใด นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเตาเผาบ่อซีเมนต์เพิ่นว่านะคะ เพิ่นเอิ้น เดี๋ยวสิให้เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ นี่แต่ก่อนอื่นพาเบิ่งลักษณะก่อน นี่เพิ่นเปิดลงแล้ว นี่นะคะผู้เฮ็ด
เฮ็ดลองเบิ่งซื่อๆ ได๋
เอ้า ลองเบิ่งเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอาลองเบิ่งเนาะ
เอาหยังใส่ทางใน
ปอกปูนสองปอก
ปอกปูนสองปอกนะคะ อยู่ทางในนี่
อิฐ 16 ก้อน
อิฐ 16 ก้อน
ผู้ใดอยากเอาไปลองเบิ่ง ให้ถามเบิ่งเด้อ
<laughs>
ตอนนี้กำลังเฮ็ดเตาแรก นี่ก็เบิ่งมาใน YouTube คือกัน เห็นได้หมู่เพิ่นเฮ็ด แต่ว่าเพิ่นว่ามันไคกว่าเฮ็ดเตาอบ
เออ ไคกว่าเฮ็ดเตาอบ
เออ มันบ่ได้เล่นขี้ตมหลายเทื่อ
บ่ได้เล่นขี้ตมหลายเทื่อ แต่ว่าสิออกมาจั่งใด
บ่ทันฮู้
บ่ทันฮู้
กำลังเฮ็ดเทื่อแรกเนาะ
เบิ่งมาจากอาจารย์กูนะคะ อาจารย์กูกับอาจารย์อยู่
เออ แม่
Google กับ YouTube นะคะ
เบิ่งมานำเพิ่น เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยมาลอง
เอาอิฐมาเฮ็ดอีหยัง
อิฐมาฮองเฮ็ดแม่ ฮองเฮ็ดหมอนมัน
เอาอิฐมาวางเรียงทางลุ่มก่อนที่เอาท่อลงแม่นบ่
เออ ทีแรกว่าสิก่นลงคือเพิ่น ก่นบ่ได้ มันแก่น <laughs> ก็เลยตั้งเลย
ที่จริงเพิ่นต้องก่นลง
แม่นเพิ่นสิฝังปอกหนึ่ง
นิดนึง
เห็นเพิ่นเฮ็ด เพิ่นสิก่นลงปอกหนึ่ง ประมาณ 60 50 นี่แหละ บานตัวสองมันจังบ่สูง
ปอกเท่าไหร่นี่
โอ้ ปอกก็ 60 เท่านั้นแหละ ความสูง
บ่แม่น ปอก 100
ความกว้างปอก 100
ปอก 100
ก็ใส่ถ่านใส่ฟืนได้หลายเติบอยู่เด้
หลายตัว ปอก 100 สองปอก
มันสิเป็นถ่านบ่ท่อนน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวประทามือเปิด มือเปิดติมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
เอามาเทื่อลูกว่าอยู่นี่ไผสิถ่าย
พอสิถ่ายให้ดอก
บุ้ยพอสิถ่าย
<laughs> มือเปิดก่อน ว่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่า
มองนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังนี่
ใช่
นี่
โอ้ย่ามเปิดมันสูงก็เอาฝามันเพราะว่ามันเป็นฝาปูนนี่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 เห็นบ่นี่
โอ้ นี่
นี่นี่มันเป็นฝาปูน
นี่นะคะเอาฝาปูนปิด
แมนประทาย่ามเฮาสิมาขวดสมมติว่าเฮามาขวด
ฝาปูนปิด โอ้ฮ้อนนี่นี่
ย่ามเฮามาขวดบานเฮาก็สไลด์ฝาปูนออกมาข้างใบพี่มันจังบ่ได้ย่อขึ้นย่อลงแมน
มาค้างไว้นี่โอ้ มันมีทีมานะคะมันมีทีมาเฮาก็เอาฝาปูนมาค้างไว้นี่
เอ้า เพราะว่าฝาปูนมาข้างไว้มันจังบ่ได้ย่อขึ้น
โอ้เสียดายเด้น้องบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ด
มันหนัก
พูน
มันจังบ่นี่ตัวเฮาก็เปิดฝามานี่แต่ว่าบ่ฮู้เด้
แสดงว่าน้ำค้างที่เอาอันกระเบื้องอันนี้นี่คือเอาดินลงจนเต็มแม่นบ่
แม่นเอาดินลงเต็มเบิดนี่ อ้อม20-30 เซนก็มีบางหม่องก็40 เซน
โอ้ย
ความหนามัน
อ้าวเป็นหยังควันมันคือออกจังซั่นมัน
โอ้มันใหม่เนาะกับดินบ่ทันแกบ
บ่ได้ใส่ดินอัน
เอาก็ดินตัวนี้ละ
ยุ้มน้ำบ่ยุ้มน้ำคือเตาอบไง
บ่ ตัวนั้นคานดินขี้เถ้าก็ยังว่า
ขี้ดม
คานดินขี้ต้ม <laughs> เลยลองเบิ่งแนวนี้ มันสิเป็นจังไดล่ะ
นี่นะคะทอควัน กำลังเผามื้อนี้สดๆร้อนๆมันมาด
แม่นกำลังบ่ทันได้รีฮอดไฟ ว่าเบิ่งควนเพิ่นนั่นก่อนจังสิรี ที่สิบ่ได้รีซั่นบ่จัก
ดีไฟแนวใด
เอ้ารีหน้าไฟมันเข้า เดี๋ยวเบิ่งทางปากมันนี่ นี่ปากมันนี่ก็ว่างอิฐลงมา เห็นบ่ นี่ปากหน้าไฟ
โอ้อิฐบ่นี่
แม่น อีก่อนอิฐ
เออ
บ้านก็อิฐข้างโบกปูนตัวนี้คันตัวนี้คันอันนี้ใส่คันกินต้ม้
โอ ศิลปะหลายเติบนะคะ
ห่วย
<laughs>
<laughs> เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดได้
นี่ล่ะค่ะมันต้องมีการทดลอง
ทดลองเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดเบิ่งใน YouTube คือกัน วันหูวันสิเป็นแนวใด
ใน YouTube เพิ่นต้องขุดลงนะคะ
เพิ่นสิขุดลงฝังปอกหนึ่ง
เฮาก็ดังไฟเขาทางนี้
ฝังไฟง่ายแห้งเพราะวันบ่ได้ขุดลง ไฟดูดเจ้าๆเลย
เอ้าอีหยังเป็นริ้วเป็นริ้วนั่นทางไหนนะ
ปูนโอ้อันนี้เด็ก เฮ็ดตะแกรงเด็กห้อง บ่ให้ไหม้ตกลงไป
ตะแกรงเหล็กห้อง
เอาเฮ็ดเป็นตะแกรงเด็กจังว่างใหม่เพราะว่าบ่ให้ไหม้ มันลงมาอั่นหูนั่น
โอ้
ตะแกรงเด็กได้อยู่หั่น โอ้ซื้อเหล็กมาเฮ็ดก็เบิด100กว่าบาทพุ่นเด้อ
เบิดจักบาททั้งเบิดนี่
โอ้มันบ่เบิดหลายเด้เพราะมันมีแต่ของเก่า ปอกปูนเขาก็เอามาจากบ่อบักหอย
ปอกปูนเคยซื้อมาเลี้ยงบักหอยนะคะ
เออเรียกบักหอย
ปอกปูนเก่าตอนนั้นซื้อจักบาทวะปอกร้อย
เออ ปอกร้อยมันตอนนั้นมันอยู่ บ่แม่นสิ180บ่วะ แม่นบ่
ไม่เห็นอยู่บ่ปานนั้นอยู่บ่
นี่ละคร่าวๆมึง
จื้อบ่ได้นะคะ
103บ่ฮะ
ปอกร้อยนะคะแต่ว่าปอกร้อยสองปอก
ปอกร้อย 130บ่วะ
ซื้อมาเลี้ยงบักหอยนะคะตะกี้
เออ โตกระเบื้องนี่ก็บ่ได้ซื้อขึ้นไปยัดเพราะว่ากระเบื้องนี่เอามาจากคอกหมูเก่า
กระเบื้องนี่ก็ม้างคอกหมูนะคะ
บ่ได้มาหมู
เพราะว่าเคยเลี้ยงหมูละ มันเป็นไข่เนาะแล้วก็บ่ทันเอามาเลี้ยงอีกนะคะอันนี้ก็มาจากคอกหมูเก่า
เออหมู เออ
ไม้นี่ก็ไม้ไผ่เก่า
ไม้ก็ไม้เก่ามีแต่ของเก่าเบิด
เอาเหล็กกันนี่
เอาลาได้ซื้อแต่เด็กกันยังวะกับฝาปูนกับฝาปิดมัน
กับฝาปิดนะคะ ฝาปิดอันเก่า
ว่าเบิ่งละ
โอ้บ่แม่นฝาปิดใหม่
ฝาปิดใหม่เด้อ
ฝาปิดนี่ซื้อใหม่
ฝาปิดนี่ร้อย
ฝาปิดปอกร้อย
ปอกร้อยนี่ 120เนาะ120กับเด็ก
ฝาปิดปอกปูน
นั่น170
เหล็ก120ฝาปิด
ห้วยเบิดเก็บ300
เกือบ300นะคะเตาตัวนี้
บ่เห็นหูว่าที่เป็นแนวใด ว่าแต่ว่าใน YouTube หมู่เพิ่นเบิดเป็นพันพุ่นเด้อ
เบิดเป็นพันก็ซื้อปอกปูนใหม่ไงซื้อปอกปูนซื้อแนวนี้
เออเพิ่นซื้อปอกไม้บ่ของเฮามีแต่ของเก่า
ของเฮาใส่แต่ของเก่านะคะ
เออ
ก็เลยเบิดเกือบ 300
บ่ถ้าสมมุติว่าผู้ เขาเจ้าบ่อันนี้มันขุดลงได้เขาเจ้าก็บ่ได้ใส่กระเบื้องดอกเด้อว่า
อ้าวเป็นหยังคือสิบ่ใส่
เพราะว่าเบิ่ง เอาขุดลงได้บางก็เอาดินถมขึ้นเพราะว่าเหลืออยู่อันเดียวแม่นบ่ล่ะเอาขุดดินขึ้นถมได้นะ
โอ
ตัวนี้บ่ได้ที่ละมันสูงของเฮา
้
มันต้องได้เฮ็ดแนวนี้
ต้องได้ใส่กระเบื้อง
แม่น
กระเบื้องนี่เพราะว่าใส่ดันดินไว้นะคะบ่ให้ดินมันไหลออก
ดันดิน ถ้าเฮาบ่เอาดินใส่อันใน YouTube เพิ่นก็ว่า อัน อิฐสิแตกอันเอียงก็ปอกปูน
ปอก
ปอกปูนถือความร้อน
โอ้ ปูนถือความร้อนมันสิแตกนะคะ
สิแตก
นี่
ก็เลยต้องเอาดิน
อันนี้ท่อนี่เอามาแต่ไส
ขุดเอาจากกันแท้
ท่อนี่ก็ขุดจากคันแท้นะ
ผมก็ยังว่าบ่ได้ซื้อเนาะ ตัวนี้ขุดจากกันแท้ขุดมาจากไฮนาลี มันเศร้าได้ใส่แล้วนะ ซุมื้อใส่แต่อันนี้ใส่ตั้งแต่ท่อ PVC
ทุมือใส่ท่อเอานะคะตะกี้เอาปอกแบบนี้ไปใส่น้ำคันแท้
ท่อปูน แม่น
บัดที่นี้บ่ได้ใส่เฮาก็เอามาใส่แบบนี้
บ้าน เอามาใส่แบบนี้
อ้าวทั้งรุมก่อนสิมาฮอดนี่เฮ็ดแนวใด
เอาก็เฮ็ดเป็นทางมาเฮ็ดเป็นทางมาก็วางอิฐมาสองก้อนด้วยกันวางอิฐมา มันก็วาง ขุดลงนะขุดให้มันเป็นทางไฟ
เออ โอ้ก็วางอิฐ
แม่นแล้วอิฐตก
แล้วก็ถม
เอาดินถม
ควันมันก็สิออกมานี่ก็สิไหลทวนทวนทวนออกไปทางพุ่นนะคะ
แล้วมือขวดสิให้เบิ่งดอกมันสิเป็นแทงหรือเป็นฐาน
มือขวดทายเดี๋ยวสิทายคิว <laughs> มันเทือนเป็นเทาเนี่ย
เหมือนบ่เท่าดอกอย่าเล่นบ่ใหม่เนี่ย
ถ้ามันเป็นแท่งดีนี่แบบนี้เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วนะคะแม่นบ่
แม่น
บ่คือเตาอบเฮาเฮ็ดไว้เฮาก็ต้องเอาดินขึ้นมายำใส่น้ำแล้วก็
เออ แม่น
เขาเอิ้นอิหยังปลาบ่
เออลวด
ลูบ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 ลวด
ลวดเตา
ลวดนะคะยามเฮาลงฟืนใหม่แต่ว่าตัวนี้บ่ต้องเล่นดินหลายเทื่อ
แม่น
คันมันสำเร็จเด้ <laughs> นี่นะคะมันก็ทดลองไปเรื่อย
ถ้าบ่ให้แก้ใหม่
ค่ะ เอามันก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆแล้วเนาะการวิจัย
เอาตามที่เบิ่งใน YouTube เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็เฮ็ดแบบใหม่ก็มีอยู่
การวิจัยมันก็ต้องมีการแก้ไขนะคะกว่าจะได้เป็นผลสำเร็จอัน
เออ
<laughs> เดี๋ยวนะคะคลิปหน้าสิ เดี๋ยวสิมือขวดนะคะสิมาถ่ายปืนให้เบิ่ง
มือเปิดเตา
มือเปิดเตานะคะเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าไฟสิอยู่จักคืนแต่ว่าหมู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าจูดบ่าย 3เนาะ จูดบ่าย 3มื้อรุ่นมา มันก็ คือเพิ่นว่าจูดบ่าย 3คือมื้อนี้จูดบ่าย 3มื้อเช้ามาได้ปิดอันนี้หมู่เพิ่นเฮ็ด
ปิดเดี๋ยวจักมือขวดมัน
แต่ว่า บ้านเพิ่นก็ว่าปิดได้มื้อหนึงสองมื้อก็ขวดได้กะว่าเตามันเย็นเพิ่นว่า แต่ว่าตัวนี้อาจสิบ่คือเพิ่นก็สิบ่คือเพิ่นไม้มันบ่แห้งบาดนี้
นี่ โอ้เป็นไม้ตัดลง
แม่นของเฮามันเป็นไม้ดิบ
ไม้เลื่อยไม้นะคะ
ไม้ ไม่ นี่ล่ะตัวหนึ่งตัวมันสิจักสิไหม้บ่ไหม้ เพราะว่าส่วนมากเพิ่นใส่เพิ่นสิใส่ไม้แห้งตามที่เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
เออ เออแสดงว่าต้องใช้เวลาหลายกว่าหมู่
แม่นของเฮานี่สิปล่อยไว้จังซี่จักสิ บ่ทันฮู้อยู่สิได้จะเป็นแนวใด
อือฮึอือฮึ
ธรรมดาก็ต้องไม้แห้งเพิ่นว่าสิไว้ให้ไม้แห้งมันมาดนั่น
แม่นมันก็ต้องไหม้แห้งแล้วเนาะมันก็จังสิไหม้แต่นี่ใส่ไหม้สดนะคะ
แม่นจังอันนี้เพิ่นว่า แม่นตัวนี้
ด้วยความที่ร้อนวิชานะคะ <laughs> อยากลองเตาใหม่นะ <laughs> บ่ท้าให้ไหม้แห้งนะคะก็เอาไม้สดลงเลยแต่ว่าหม้องนี้สิร้อนๆนะคะอุ่นๆ
หวยทาจังไดเนาะมันคือทาได้ แต่บ่ถือว่าบ่ฮ้อนเด้ซ้ำ
อุ่นๆเนี่ยจังหน่อย มันก็อุ่นไงมันอุ่นจังหน่อย
โอ้ยเฮ็ดเตาอบมันสิเข้าใกล้ได้คือกันเตาก็ฮ้อนบูบๆคือกัน
เออ
หินบ่ฮ้อนซ้ำเตาอบสำเร็จ
บรรยากาศ
มันสิเป็นแนวใด
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้